การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของทุเรียนผลสดพันธุ์หมอนทองในพื้นที่ภาคเหนือ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในรูปแบบแปรปรวนแบบสุดขั้วเป็นอีกหนึ่งปัญหาและความท้าทายที่ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจโลกในทุกภาคการผลิต โดยเฉพาะภาคเกษตรที่มีการหยิบยกประเด็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาเป็นมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี เช่น EU ประกาศใช้มาตรการ CBAM มีการนำค่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนมาคำนวณเป็นราคา ทำให้ต้นทุนสินค้าชนิดนั้นเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลกระทบทางลบต่อขีดความสามารถในการแข่งขัน ประเทศไทยมีมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรไปตลาดจีนสูงถึง 46,771 ล้านบาท สินค้าเกษตรที่มีมูลค่าส่งออกสูงสุดได้แก่ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ซึ่ง90%อยู่ในรูปผลสด เนื่องจากผู้บริโภคจีนส่วนใหญ่เห็นว่าทุเรียนไทยมีรสชาติดีที่สุดเห็นได้จากมูลค่าการส่งออกที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เฉลี่ย38.31% ต่อปี ช่วงปี 2561 ถึง 2565 จาก 35,397 ล้านบาท เป็น 117,432 ล้านบาท ทำให้ผู้ประกอบการลงทุเรียนทั่วทุกภาคของประเทศไทย ต่างแย่งชิงผลผลิตเพื่อป้อนตลาดจีน แต่ขณะนี้จีนสามารถปลูกทุเรียนเพื่อป้อนผู้บริโภคในประเทศได้มากขึ้น โดยเฉพาะในมณฑลไหหนาน กวางตุ้งและยูนาน หากผลผลิตจีนมีมากขึ้น จีนอาจนำมาตรการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีมาเพื่อปกป้องสินค้าในประเทศได้ ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพบว่าผู้ประกอบการส่งออกของไทยจำนวนมากที่ให้ความสำคัญต่อการทำฉลากคาร์บอนฟุตพรินท์ สศท.2 ตระหนักถึงการเตรียมพร้อมของข้อมูลเพื่อนำไปใช้ประกอบการจัดทำฉลากคาร์บอนฟุตพรินท์ทุเรียนผลสดเพื่อการส่งออกและเป็นข้อเสนอแนะในการกำหนดนโยบายมาตรการที่เกี่ยวข้องในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ทุเรียนและสร้างความมั่นคงทางด้านรายได้ให้แก่เกษตรกร การศึกษาวิจัยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาบัญชีรายการก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการผลิตและปริมาณการปล่อยก๊าซตลอดกระบวนการผลิตในปี 2566 และมีพื้นที่เป้าหมายได้แก่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญในเขตพื้นที่สศท.2 วิธีการศึกษาวิจัยเป็นการรวบรวมข้อมูลจากเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทอง จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดพิษณุโลก รวม 160 ราย มาวิเคราะห์และคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ใช้หลักปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อ 1 กิโลกรัมทุเรียนผลสด หลักการประเมินวิเคราะห์ตลอดวัฏจักรชีวิต Life Cycle Assessment หรือ LCA และแนวทางการประเมินคาร์บอนฟุตพรินท์ภาคเกษตร ตามแนวทางของประเทศไทย และมาตรฐานนานาชาติ ตลอดจนใช้เทคนิค LCA ที่มีขอบเขตการประเมินแบบ C2G หรือ Cradle to Gate โดยพิจารณาตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบ กระบวนการผลิต แต่ไม่รวมการใช้งานและการกำจัดซาก ผลการศึกษาพบว่าบัญชีรายการสารขาเข้าประกอบด้วยวัตถุดิบและสารเคมี ได้แก่ต้นพันธุ์ที่เกษตรกรใช้ เฉลี่ย 25 ต้นต่อไร่ ปุ๋ยอินทรีย์ 4,371.34 กิโลกรัมต่อไร่ ปุ๋ยเคมี 3,908.74 กิโลกรัมต่อไร่ สารกำจัดวัชพืช 19.17 ลิตรต่อไร่ สารกำจัดศัตรูพืช 48.37 ลิตรต่อไร่ วัสดุปรับปรุงดิน 469.55 กิโลกรัมต่อไร่ พลังงานได้แก่ น้ำมันดีเซลเฉลี่ย 405.35 ลิตรต่อไร่ และน้ำมันเบนซิน 491.89 ลิตรต่อไร่ ในขณะที่บัญชีรายการสารขาออกคือ ทุเรียนพันธุ์หมอนทองมีปริมาณผลผลิตเฉลี่ย 19,980.74 กิโลกรัมต่อไร่ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการผลิตพบว่าทุเรียน 1 กิโลกรัม มีปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่ากับ 0.6584 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า โดยมากถึงร้อยละ 99.71 เกิดจากการใช้ปัจจัยการผลิต 0.6565 กิโลคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีที่ปล่อยก๊าซสูงสุดถึงร้อยละ 40.21 รองลงมาได้แก่ น้ำมันเบนซิน ปุ๋ยอินทรีย์ น้ำมันดีเซล และวัสดุปรับปรุงดินตามลำดับ ข้อเสนอแนะสำหรับหน่วยงานภาครัฐ ควรสนับสนุนให้เกษตรกรตรวจวิเคราะห์สภาพดินเพื่อเลือกใช้ปุ๋ยเคมีที่เหมาะสม และส่งเสริมการใช้สารชีวพันธุ์ให้มากขึ้น ควรสร้างความตระหนักรู้เรื่องการผลิตสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสนับสนุนองค์ความรู้เรื่องผลกระทบจากภาวะโลกร้อนจากการทำเกษตรอย่างต่อเนื่อง ข้อเสนอแนะสำหรับเกษตรกร ควรปรับเปลี่ยนมาใช้พลังงานทางเลือก อาทิ พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานไฟฟ้า ทั้งนี้ สศท.2 ขอขอบคุณเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องที่ให้ความอนุเคราะห์ข้อมูลและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานวิจัยชิ้นนี้จะช่วยด้านการจัดทำฉลากคาร์บอนฟุตพรินท์ทุเรียนภาคเหนือเพื่อการส่งออก และต่อยอดงานวิจัยพัฒนาด้านอื่นๆต่อไป